สวัสดีครับชาวโลกวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้เทปกันลื่นในห้องน้ำซึ่งผมก็ได้ไปซื้อมาลองใช้ดูโอเคมาเรื่องแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของการติดตั้งนะครับผมขอสรุปว่ามันก็ติดตั้งง่ายดีนะแล้วก็มีความเหนียวทนทาน นะเราสามารถที่จะเหยียบไปได้มันก็ไม่หลุดนะ แต่ว่าการใช้งานนะครับเรื่องนี้เนี่ยขอสรุปว่ามัน ถ้าให้คะแนนดีกว่านะให้คะแนนเอาแค่3คะแนนเต็ม5คะแนนแล้วกัน ก็คือไม่ถึงกับดีมากทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่านี้ผมก็พยายามติดให้ถี่แล้วนะแต่เวลาเราเหยียบมันน่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเต็มเท้ายังไงก็ไม่รู้แล้ว มันก็ รู้สึกว่ามัน กันลื่นได้นะแต่มันบางไปหน่อยอ่ะ มันบางเหมือนมัน พูดไม่ค่อยถูกนะครับก็คือรู้สึกว่า มันกันลื่นได้แต่ว่ามันไม่ค่อยเต็มเท้ายังไงก็ไม่รู้เหมือนมันไม่ค่อยลึกมันไม่ค่อยมีความหนา มันก็เลยรู้สึกว่า โอเคมันก็ ดีกว่าไม่มี นะเพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องของการใช้งานถือว่า กลางๆนะครับไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่ก็มีความกันลื่นได้ สุดท้าย เรื่องที่เป็นข้อติเลยนะครับของเจ้าเทปตัวนี้ก็คือเจ้าเทปตัวนี้มัน เวลาใช้จริงแล้วเนี่ยมันรู้สึกสกปรกง่ายไปหน่อย ก็คือถ้าเกิด เวลาเท้าเราดำๆอะไรอย่างเงี้ยเราไปเหยียบมันมากๆไอ้ความสกปรกเนี่ยมันก็ติดเข้าไปกับเนื้อเทปนี้เลยนะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่าผ่านไป1เดือนหลังจากการติดตั้งเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง อันนี้ก็คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอย่างที่เห็นในภาพก็คือติดตั้งแบบเนี้ยตอนติดตั้งมันก็ดูใหม่ดีนะแต่ว่าตอนที่เอาไปใช้จริงมันเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากใช้ผ่านมาได้ประมาณ1เดือนกว่าๆถือว่ากันลื่นพอได้ครับแต่ ดันสกปรกไปนิดนึงนี่ก็คือข้อติหวังว่าคลิปนี้อาจจะทำให้ท่านเห็นอะไรขึ้นมาบ้าง ยังไงก็ฝากติดตามเจ้าไก่ขาวชาวโลกด้วยนะครับบ๊ายบาย